ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าเหมือนนั่งดูหนังแอคชั่นเรื่องหนึ่งเลยครับที่มีตัวเอกเป็น Ronaldo และก็พล็อตหนังเรื่องนี้กำลังจะจบแบบแบ่งเป็นสอง part อารมณ์แรกมีฝั่งที่สุขสมหวังอารมณ์ที่สองมีฝั่งที่ต้องเจ็บช้ำน้ำใจเพราะว่าตอนนี้ ซี อาร์ เซเว่น กำลังจะเลือกย้ายไปอยู่เรือใบสีฟ้าทั้งทางที่ตัวเขาเคยเป็นไอคอนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาก่อนแต่แล้วช่วงท้ายของหนังเรื่องนี้ก็เกิดการปฏิบัติการฉกตัวแบบสายฟ้าแลบเมื่อปีศาจแดงทำภารกิจปาดหน้าคว้าของรักของหวงกลับคืนสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเรียกได้ว่าหักมุมกันแบบสุดๆจนแฟนบอลแมนยูกรี๊ดบ้านแตกแบบตั้งตัวไม่ทันดังนั้นจะพาย้อนไปดูว่าตลอดหนึ่งวันที่ผ่านมาเกิดเรื่องราวอะไรบ้างที่สร้างดราม่าบรรลือโลกในดีลของ Ronaldo ตลอด สองสาม วันที่ผ่านมากระแสย้ายทีมของ Ronaldo หนักหน่วงมากเหลือเกินเพราะว่าเจ้าตัวประสงค์จะย้ายออกจากยูเวนตุสโดยมีแมนซิตี้เป็นตัวเต็งที่จะได้ลายเซ็นไปครอบครองเนื่องจากว่าจอร์จเมนเดสเอเย่นส่วนตัวเดินหน้าจัดการให้ทุกอย่างแบบเสร็จสรรพแล้วซึ่งว่ากันว่าทาง Ronaldo ได้มีการพูดคุยและปรึกษาหารือกับแก๊งโปรตุเกสในทัพแมนซิตี้ไม่ว่าจะเป็นแบร์นาโดซิลวารูเบนดิอาร์และเจ้าคาเซโลถึงบรรยากาศในแคมป์เรือใบสีฟ้าซึ่งดูแล้วก็จะไม่น่าพลาดเพราะว่าปารีสแซงต์แชร์แมงปิดโอกาสเรื่องการสัญญากับ Ronaldo ไปแล้วแต่ทว่าปัญหามันอยู่ที่เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ไม่ต้องการจ่ายค่าตัว Ronaldo ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านยูโรให้กับยูเว่เพราะมองว่าเหลือสัญญาอยู่กับยูเว่แค่เพียงอีกหนึ่งปีโดยจะมีการต่อรองทั้งเรื่องลดราคาและการสลับขั้วนักเตะเพื่อจะปิดดีลให้ได้ซึ่งหลังจาก Ronaldo ตกเป็นข่าวอย่างหนักในการย้ายไปอยู่กับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้มันก็สร้างความไม่พอใจอย่างยิ่งสำหรับแฟนบอลแมนยูแต่เสียงของพวกเขานะครับอาจจะไม่ดังมากพอและไม่ถึงหู Ronaldo ดังนั้นเสียงจากเหล่าตำนานแมนยูจะต้องมีประโยชน์มากกว่าซึ่งมันก็มีบุคคลสำคัญจากปีศาจแดงออกมาเกลี้ยกล่อมมากมายไม่ว่าจะเป็นเวนรูนี่ก็เชื่อว่า Ronaldo จะไม่ย้ายไปอยู่กับแมนซิตี้อย่างแน่นอนเพราะรู้ดีแก่ใจว่า ซี อาร์ เซเว่น ภาคภูมิใจมากแค่ไหนกับครั้งหนึ่งที่เคยได้สังกัดปีศาจแดงทั้งในฐานะนักเตะและบุคคลซึ่งคนที่น่าจะมีอิทธิพลให้ Ronaldo เปลี่ยนใจมากที่สุดน่าจะไม่ใช่ใครอื่นคนคนนั้นก็คือเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตำนานกุนซือผู้ปลุกปั้นให้ ซี อาร์ เซเว่น โด่งดังไปทั่วโลกซึ่งมันก็มีข่าวออกมาชัดเจนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ไหว้วานให้ป๋าเฟอร์กี้โทรศัพท์ไปหา Ronaldo เพื่อโน้มน้าวใจให้แข้งดังวัย สามสิบหก ปีคนนี้คืนถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดกลับบ้านแต่ทว่าตอนนั้นมันดูจะยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวว่า Ronaldo จะย้ายไปอยู่กับแมนยูในช่วงเวลาบ่ายสามบ่ายสี่โมงตามเวลาของประเทศไทยเมื่อวานนี้ได้มีการตีข่าวว่า Ronaldo เข้าไปที่ศูนย์ฝึกของยูเว่เพื่อจะไปเก็บข้าวของออกจากตู้ล็อกเกอร์โดยไม่ได้ฝึกซ้อมร่วมอะไรกับทีมและก็ว่ากันว่าเขาใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีเพื่อร่ำลาทุกคนที่ยูเวนตุสซึ่งณตอนนั้นจุดหมายปลายทางของ ซี อาร์ เซเว่น คงจะไม่พ้นเรือใบสีฟ้าแน่ๆจากที่ปล่อยให้แฟนบอลคาดเดากันมาอย่างยาวนานมาซิมิเลโน อาเลกรีกุนซือใหญ่ของไอ้ม้าลายก็ประกาศชัดว่า Ronaldo ต้องการย้ายทีมนักเตะกำลังมองหาสโมสรใหม่โดยได้มีการเปิดอกพูดคุยกันเรียบร้อยจากนั้นไม่นานก็มีคลิปที่พี่โดนะครับนั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวออกจากเมืองโตรินประเทศอิตาลีเพื่อจะเดินทางไปยังเมืองแมนเชสเตอร์และก็ปิดจ็อบลงเอยกับเรือใบสีฟ้าตามที่หลายคนคาดการเอาไว้เพราะว่าก่อนหน้านั้นไม่มีสโมสรอื่นออกมายื่นข้อเสนอสู้ท่ามกลางความผิดหวังของแฟนบอลแมนยูที่รอเดือดดาลใส่เต็มที่บางคนถึงขั้นเผาเสื้อบางคนร้องไห้ไม่รออะไรทั้งสิ้นแล้ว ซึ่งตอนนั้นมันเหมือนกับกำลังเห็นคนรักเก่ากำลังจะไปมีรักใหม่และไอ้คนใหม่ที่ว่าแม่งดันเป็นคู่อริของเราคุณจะยอมปล่อยให้เขาสุขสมหวังได้กันหรือไม่ถ้าเป็นเรื่องของความรักคำตอบอาจจะซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากกว่านี้แต่นี่เป็นโลกของฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีทางยอมให้ Ronaldo ไปซบตักคู่ปรับอย่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้แบบหัวเด็ดตีนขาดแน่ในช่วงให้สัมภาษณ์ของโอเลกุนนาโซชาได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ดีพร้อมกับยืนยันหนักแน่นว่าพร้อมทาบทาม Ronaldo กลับสู่ทัพปีศาจแดงซึ่งคำพูดของน้าลูกอมระบุไว้ว่า Ronaldo นะหรือพวกเราติดต่อกันด้วยดีเสมอมาซึ่งบรูโน่ก็พูดคุยกับเขาตลอดอะ Ronaldo รู้ดีอยู่แล้วว่าพวกเรารู้สึกอย่างไรกับ Ronaldo ถ้า Ronaldo จะย้ายออกจากยูเว่เขารู้ดีว่าพวกเรารออยู่ตรงนี้เพียงแค่นั้นแหละครับบ่อนพนันถูกกฎหมายของต่างประเทศปรับราคาทันทีโดยยกให้แมนยูเป็นเต็งหนึ่งแซงหน้าแมนซิตี้ที่จะคว้าตัว Ronaldo เพราะว่าคำพูดของโซชามันหมายความชัดเจนว่าได้สั่งลุยให้บอร์ดบริหารเดินหน้าคว้าตัว Ronaldo กลับสู่ทัพแล้วเพราะเหตุผลสำคัญคือคนรักคนนี้จะปล่อยให้คู่อริโดยตรงไม่ได้ซึ่งจากที่หลายๆสำนักข่าวนะครับเคยตีข่าวว่าแมนยูได้ปฏิบัติการฉกตัว Ronaldo ก็เริ่มมีนักข่าวสาย tier หนึ่งอย่างโรเมโออาเกสติแห่งโก ดอท คอม ผู้มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับสโมสรยูเว่แบบคลุกวงในได้รายงานไปที่ทำเอาแฟนบอลเรดเดวิลต้องกรี๊ดบ้านแตกเมื่อระบุว่าปีศาจแดงสามารถปิดดีลคว้าตัวเจโดกลับรังได้แล้วจากนั้นฟาบิซิโอโรมาโนนักข่าวขวัญใจชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กได้รายงานต่อว่าพี่โดได้เช็คอินกลับถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเรียบร้อยพร้อมได้สัญญาสองปีถึงจบปี สองพันยี่สิบสาม และขีดเส้นใต้ชัดๆว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ถอนตัวออกจากการไล่ล่า Ronaldo แล้วเรียบร้อยดังนั้นสาวกปีศาจแดงที่เคยเกือบจะเผาเสื้อทิ้งต้องเปลี่ยนใจหยิบชุดมาซักใหม่ให้เอี่ยมอ่องเป็นการด่วนเพราะถ้ามีเหยี่ยวข่าวที่น่าเชื่อถือยืนยันตรงกันขนาดนี้ถ้าฟ้าไม่ผ่าดินไม่ถล่มสวรรค์ไม่ทลายก็คงจะไม่มีอะไรพลิกล็อกอีกแล้วเรียกว่าแฟนบอลเรดเดวิลผีแดงของเรานะครับเตรียมเฉลิมฉลองต้อนรับการกลับบ้านหลังเดิมของแข้งไอดอลขวัญใจอย่าง Ronaldo ได้เลยและหลังจากที่นักข่าวชื่อดังได้รายงานไปจนหมดเปลือกว่าปีศาจแดงสามารถปิดดีลคว้า Ronaldo มาร่วมทีมได้แล้วคราวนี้แฟนบอลก็ใจจดใจจ่อรอว่าเมื่อไหร่จะเป็น Official News ประกาศอย่างเป็นทางการจากสโมสรแมนยูซึ่งเพียงแค่ไม่กี่อึดใจนะครับสิ่งที่สาวกเรดเดวิลทั่วโลกรอคอยก็มาถึงเมื่อแมนยูเองได้ประกาศชัดเจนว่าคว้าตัว ซี อาร์ เซเว่น กลับสู่รั้วโอลด์แทฟฟอร์ดอีกครั้งเป็นการ welcome สู่บ้านหลังเดิมที่เขาเคยเติบโตมาจนโด่งดังและจากทีมไปเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วในวัย สามสิบหก ปีนี่น่าจะเป็น The Last Dance ของ Ronaldo ที่จะกลับมาโชว์ผลงานระดับตำนานของทีมอีกครั้งเชื่อว่าแฟนบอลหลายคนน่าจะอดใจไม่ไหวแล้วสิครับปีศาจแดงเวอร์ชันที่มี ซี อาร์ เซเว่น ผนึกกำลังกับบรูโน่ แฟร์นันเดส ป็อกบ้ารวมไปถึงแข้งชื่อดังคนอื่นๆมันจะโหดสัตว์ขนาดไหนอีกแค่ไม่กี่อึดใจทั่วโลกจะได้เห็นเป็นขวัญตาแน่นอนเมื่อวานซืนนี้เราจะเห็นได้ว่าเรื่องของผู้กำกับโจ้แม่งครอบครองไปทั่วโซเชียลแต่ทว่าเมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาหน้าฟีดของทุกคนไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter ต่างพูดถึงและแชร์เรื่องราวของ Ronaldo กันหมดนับเป็น mood อารมณ์อันหวานชื่นของเหล่าสาวกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆเรียกว่าค่าตัวของ Ronaldo ในการกลับมาครั้งนี้ถูกแสนถูกครับเพราะว่าราคา สิบห้า ล้านยูโรมี add-on อีกประมาณ แปด ล้านตกแล้วอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบสาม ล้านยูโรเป็นอะไรที่คุ้มค่าอย่างล่าสุดนะครับหุ้นของสโมสรแมนยูพุ่งขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่เซ็น Ronaldo กลับมาก็คุ้มแล้วเดี๋ยวจะมีเรื่องของสปอนเซอร์การขายเสื้อที่จะเพิ่มขึ้นมหาศาลทุกอย่างมีแต่ได้กับได้ที่สำคัญกว่านั้นคือความสุขของเหล่าแฟนบอลปีศาจแดงที่จะได้เห็นเหล่าไอดอลกลับมาทีมรักอีกครั้งต่อจากนี้ก็มารอดูกันละครับว่า Ronaldo จะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมายิ่งใหญ่คว้าแชมป์เหมือนในอดีตได้หรือไม่และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ